พล่าเซลม่อนสะดุ้ง กินอร่อย สูตรแม่ยาย กินคนเดียวไม่ต้องเบ่งใคร ขนาดยุงยังมากินด้วย อร่อย ไม่ต้องแบ่งยุง แซลมอนแท้ๆ ไม่ใช่ปลาซิว จี๊ดจ๊าดโดนใจ อร่อย กินคนเดียว ไม่ต้องเบ่งใคร พล่าเซลม่อนสะดุ้ง สูตรแม่ยาย กินหลังบ้านคนเดียว ไม่ต้องเบ่งใคร